อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ไปดำน้ำดูปะการังกันค่ะ วันนี้ชิลไปไหนจะพาเพื่อนๆไปดำน้ำดูปะการังที่แสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรี เที่ยวง่ายเดินทางไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถเที่ยวได้แล้ว ทริปนี้เราซื้อแพ็กเกจดำน้ำแบบ One Day Trip เป็นแบบเหมาลำค่ะ ราคา 4,000 บาท นั่งได้ 6 คน ตกคนละ 666 บาทเท่านั้น เราเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าค่ะ และเดินทางไปถึงแสมสารตอนประมาณ 10 โมงเช้า บริเวณจุดนัดพบจะมีห้องน้ำห้องสุขาให้เปลี่ยนเสื้อผ้าและก็อาบน้ำ ถ้าใครไม่ได้เตรียมผ้าขนหนูสบู่ยาสระผมอุปกรณ์อาบน้ำมา ก็สามารถมาหาซื้อได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็มีบริการรถรับส่งไปยังท่าเรือแม่บางออน ซึ่งตัวท่าเรือก็จะมีห้องน้ำให้บริการเหมือนกันค่ะ ถึงเวลาไปดำน้ำกันแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเงินสด 50 บาทให้พี่ๆบนเรือเพื่อจ่ายค่าทางเข้าอุทยานด้วยนะคะ เรือที่เรานั่งไปจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทแบบเหมาลำส่วนตัวค่ะ จะมากันเป็นแบบครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนกลุ่มใหญ่ก็เหมาะมากๆ ซึ่งรอบดำน้ำจะมีให้เลือก 3 รอบค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงเที่ยง เที่ยงถึงบ่าย 3 และบ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นค่ะ โดยรอบหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมง ระหว่างที่เรานั่งเรือไปก็จะมีพี่ๆบนเรือคอยบริการถ่ายรูปให้เราแบบจัดเต็มกันเลยค่ะ ทั้งหัวเรือท้ายเรือเรียกได้ว่าเก็บครบทุกโอกาสกันเลย บอกเลยว่าได้รูปกลับบ้านไปเยอะมากๆ เกาะแรกที่เราไปคือเกาะจานค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เล่น SUP board ได้ด้วยนะ เราจะอยู่ตรงเกาะจานประมาณ 20 นาที พร้อมกับบริการถ่ายรูปบนบกอีกด้วยค่ะ ทั้งรูปภาพและวิดีโอกันจัดเต็ม เสร็จจากตรงนี้เราก็ไปดำน้ำตรงบริเวณหน้าหาดค่ะ ไปบุกบ้านปลานีโมกันค่ะทุกคน บอกเลยว่าฟินแบบสุดๆ คนที่ว่ายน้ำดำน้ำไม่เป็นก็สามารถลงไปดำน้ำได้ค่ะ เพราะจะมีพี่ๆเขาดูแลอย่างใกล้ชิด จากนั้นเราก็จะเดินทางไปยังเกาะสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือเกาะจวง เกาะนี้เราสามารถดำน้ำตื้นได้ค่ะ เพียงแค่ก้มหน้าก็จะเห็นน้องปลาเสือว่ายไปมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเกาะสุดท้ายปิดทริปที่ฟินสุดๆ วันเดียวก็เที่ยวได้ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากหากิจกรรมสนุกๆ มาเที่ยวที่แสมสารสัตหีบแบบนี้ก็ทักแอดมินมาได้เลยค่ะ